ตอนนี้เราอยู่กันที่งานครบรอบร้อยปีเมืองเทกักนะครับผม นี่ตามที่บอกในคลิปก่อนว่ามี ไดโนเสาร์นะครับผมเนี่ยผมพามาเก้กันแล้วครับ การไดโนเสาร์มีมากกว่าห้าสิบตัวนะครับ ก็ราคาเริ่มที่ห้านาทีนะครับเจ็ดสิบบาท แล้วก็
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย
สิบนาทีแปดสิบบาทครับผม ส่วนสิบห้านาทีแก่หนึ่งร้อยเองครับผม
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ก็ที่ว่างๆป่าลูกป่าล้านมาได้ครับผมห่านยังไม่หมดครับ
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจ
สำหรับการเก้ในโดเจ้าก็เก้ไม่ยากครับผม
ไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
เพียงแต่เราหั่นบัวหั่นพวงมาลัยให้ตรง ไปตามระยะทางที่เราต้องการครับผม
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
แค่นั้นเราก็เก้ได้แล้วครับ
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม
พ่อแม่พี่น้องที่
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า
เช้าอาทิตย์นี้ไม่เตไปไหนนะครับผม
ได้มาเพราะถูกใจ
ป้าลูกหลานมาได้ครับผมเก้ได้โดเท่าครับ
หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ
ดีว่าหนังเล่นตัวทับอยู่ในบ้านครับผม
ทิ้งมันไป
ป้ามาตาครับ และภายในห้างยังมีของกินของเล่นอีกเยอะแยะนะครับผม
ก่อน ตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
ของจ่ายในครัวเรือนไรก็มีครบนะครับผม
วางมันไป
สำหรับไก่ตีห้าของกินของจ่ายของเล่นมาเดินชิวๆได้ครับผม
ก่อน ตอนที่ใจ คู สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง
ก็ควักช่อง YouTube Lockland Studio ไว้ด้วยครับผม
ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำตาจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า
ตอนนี้ก็ ห้าพัน เจ็ดร้อยเลือกคนแล้วครับที่กด subscribe มา ก็ก็ก็ขอบคุณอีกครั้งเลยครับ แล้วก็ควักเพจนายอินดี้ด้วยครับผม
ปล่อยใจ
แล้วก็ร้านน้ำที่เดิมนะครับหน้าโรงเรียนประปัดร้อน
ไป กับเสียงเพล
ใกล้ทุกวันครับผม
ง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่